ที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมครับทางคณะศรัทธาเดินจาริกแสวงบุญขึ้นดอยไหว้สาพระธาตุดอยตุงตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาในประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุงครับ คณะศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศเดินจาริกแสวงบุญเตียวขึ้นดอยตวยหอยครูบาก่อนเดินขึ้นไปนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระรัตนมุนีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายและว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและนายพิสารจันทร์ศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายร่วมประกอบพิธีทางศาสนาก่อนเริ่มเดินจากวัดศาลาเชิงดอยถึงวัดพระธาตุดอยตุงรวมระยะทางเก้ากิโลเมตรทุกคนจะได้รับเหรียญที่ระลึกท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภมหาโภคทรัพย์ที่ออกแบบโดยอาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองศิลปินเชียงรายด้วยปีนี้นะครับเป็นการเฉลิมฉลอง สองพันสาม ปีกำหนดจัดขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสี่หรือเดือนหกเหนือของทุกปีและยังมีพิธีสืบชะตาหลวงล้านนารวมพลคนเกิดปีกุลและทุกราศีพิธีตักน้ำทิพย์พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเทศสวดเบิกเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลตามความเชื่อของชาวล้านนา
สำหรับปีนี้เองค่ะผู้ร่วมงานนะคะก็มีการนำภาชนะบรรจุน้ำดื่มมาเองแล้วก็จัดจุดเติมน้ำบริการแทนนะคะงดการแจกขวดน้ำพลาสติกแล้วก็มีการจัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายสวมหน้ากากอนามัยค่ะตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เป็นการเดินแสวงบุญแบบ New Normal ด้วยนะคะปีนี้จะเห็นได้ว่าบรรยากาศมีพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมที่ผมอยากไปสักครั้งในชีวิตนะเส้นทางนี้เก้ากิโล
อืม ใช่ค่ะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญ
ครับ